เนี่ยจี้อยากรู้อะระบบการกรองน้ำของเขาอะซึ่งน้ำอันเนี้ยเขามีเอาไว้ให้เรากินแน่นอนถูกไหมจี้ก็เข้าใจว่าน้ำอะมันต้องสะอาด ทีนี้น้ำที่เรากินเนี่ยมันสะอาดใช่ไหมแล้วทีนี้พ่นออกมาเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ลงไปข้างล่างแล้วมันก็ต้องสกปรกแล้วใช่ไหม แล้ววิธีการกรองของเขาอ่ะ คือเอากลับมายังไงหรือว่าเขาไม่ได้กรองหรอกก็คือพ่นน้ำออกมาแล้วก็ไหลไปตามท่อ แล้วก็ไอ้น้ำที่ท่อใหม่นี่ก็คือเป็นน้ำใหม่เลยจากที่อื่นเลยไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้ ทีนี้คำถามถัดไปก็คือเขาไม่เปลืองน้ำหรอเพราะว่าน้ำอันนี้คือน้ำสะอาดน้ำกรองมันก็ต้องเปลืองใช่ปะจี้ก็เลยสงสัยตรงนี้แหละว่าระบบกรองน้ำเขาอะเป็นยังไง กรองมาจากไหนกรองมาจากตรงนี้ไหลเวียนมาจากตรงนี้หรือว่ากรองมาจากที่อื่นส่วนกลางแล้วก็เวียนขึ้นมาตรงนี้น้ำพุนี่ก็เหมือนกันปกติแล้วเนี่ยน้ำพุอ่ะมันไหลมาเสร็จปุ๊บแล้วมันก็เข้ามาในท่อนี้ต่อแล้วก็ไหลออกไปเหมือนวนเวียนอยู่ในนี้กินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าน้ำพุเนี้ยมันกินไม่ได้ อันนี้น้ำพุ มีน้ำไหม น้ำกิน หรือว่าน้ำจาก น้ำตกอันนี้
อ๋อ เมื่อก่อนอาจจะเคยเป็นบ่อน้ำลึกๆแต่ตอนนี้เขาต่อน้ำพุขึ้นมา
ที่อยากรู้ระบบการ ไหลเวียนของน้ำอ่ะ ถ้าน้ำนี้มันกินได้เนี่ยนะ น้ำก๊อกแบบนี้มันต้องกินได้ถูกไหมน้ำพุขึ้นมาน่ะมันก็ควรจะต้องกินได้ใช่ไหมเป็นน้ำสะอาดทีนี้พอน้ำพุมันตกลงมาปุ๊บ แล้วมันจะไปกรองที่ไหนมันไม่เปลืองน้ำหรอ บ้านเราก็คือน้ำมันก็ไม่ได้สะอาดอยู่แล้วใช่ไหมมันกินไม่ได้อะลงไปแล้วมันก็เอากลับขึ้นมาใหม่เหมือนไหลเวียนไหลเวียนขึ้นมาอย่างเงี้ยอันเนี้ยจี้เข้าใจแต่ถ้าเกิดว่ามันสามารถกินได้อะแล้วมันระบบกรองมันคือยังไงอะ จี้มีเรื่องสงสัยอีกแล้ว เนี่ยมันจะชอบมีไอ้ดินอย่างเนี้ยเห็นหลายที่แล้วหลายประเทศแล้วด้วย มีดินแบบเนี้ยมากองไว้แบบนี้แปลว่าอะไร เอาคิดว่ามันแปลว่าอะไรคือมันจะเป็นต้นหญ้า นะแล้วก็มีดินแบบเนี้ยมากองไว้เป็นหย่อมหย่อมหย่อม
หรือเป็นกบขี้หมา จริงๆแถวนี้มีถังขยะเป็นรูปหมาด้วยนะ
เหรอ
ไม่ทันสังเกตเมื่อกี้ตรงศาลานั้นก็มีอยู่
อ๋อคือกบขี้หมา
เป็นคือเขามีถุงใส่ขี้หมาเสร็จแล้วก็ถังขยะเป็นรูปหมาเลยเหมือนให้ทิ้งขี้หมาโดยเฉพาะแล้วเสร็จแล้วเขาก็คงเอามากบแถวนี้หรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวเจอถังขยะรูปขี้หมาเลย
งั้นเราคุยดูไหมเอาไม้เขี่ยๆข้างในมันมีอะไร
อืม
คืออยากรู้ว่าผ่านมาหลายประเทศแล้วอ่ะ มันมีทุกประเทศเลยนะ ในยุโรปอ่ะ
อยากรู้อยากดมด้วยไหม
เนี่ยเต็มเลยเห็นป่ะเนี่ยเป็นจุดจุดจุดเนี่ยเป็นไม่รู้เขากลบอะไรเนี่ย
เป็นปุ๋ยด้วย เขาบอกขี้หมาแหละ
แล้ว หรอ
เนี่ยถังทิ้ง
อันนี้คือถังทิ้งขี้หมาก็คือเจ้าของหมาเก็บขี้เสร็จปุ๊บแล้วก็มาใส่ในนี้แล้วทีนี้คนที่เก็บขยะเขาก็เอาอันนี้มา
อ่า มาฝัง
ฝัง แล้วก็เอาดินกบเอาแล้วนี้มันก็มีพลาสติกหุ้มอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออ ก็เป็นพลาสติกที่จะย่อยสลาย
อ๋อ
เออไม่งั้นเขา ไงขนกลับไปทำปุ๋ยทีหลัง <chuckles> มันคงไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกมั้ง
เออ เอาแสดงว่าคนที่จะเก็บขี้หมาก็คือจะต้องใช้ถุงพลาสติกที่ย่อยสลายเหรอ แล้วถ้าเกิดว่าฉันไม่ใช้ล่ะ
เออก็
ก็เป็นความบาปของตัวเองนี่เหรอเขาอาจจะมีถุงส่วนตัวที่เป็นของสำหรับเก็บขี้หมาโดยเฉพาะ
เออคือเขาอาจจะ เออเอออาจจะกำหนดว่าถุงสำหรับเก็บขี้หมาจะต้องเป็นถุงแบบไหน
คือ คนที่จะเลี้ยงสุนัขได้ก็คือจะต้องโดนอบรมมาแล้วว่าจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ
เออใช่ไม่ได้มาปล่อยเรี่ยราด
แต่เพื่อความพิสูจน์สมมติฐานของเราเราต้อง เขี่ยมันมาดูไงเนี่ยมีไม้อยู่เนี่ย
อืม เชิญบางคนที่รู้จักเวลาอยากจะเลี้ยงหมาก็เอามาเลี้ยงเสร็จแล้วพอมันแก่หรือว่าสักพักหนึ่งไม่นานเบื่อก็เอามันไปปล่อยวัด
เออปล่อยวัด <chuckles>
<chuckles> แล้ววัด <chuckles> วัดเป็นภาระของวัดเหรอเนี่ยนึกว่าปล่อยวัดแล้วทีนะ <chuckles> เขาก็อาจจะไม่ได้มาสนใจอะไรก็ได้นะ
เขาต้องมีกฎให้จะเลี้ยงหมาเนี่ยต้องไปเข้าอบรมการศึกษาทั้งเจ้าของและหมาด้วย
อืมมันก็เป็นชีวิตหนึ่งนะ
แบบว่าให้มีประกาศนียบัตรนิดนึงว่าเจ้าของได้ทำการอบรมถึงระดับนี้สุนัขก็มีประกาศนียบัตรผ่านป.1 ป.2
โอ้ใช่ อาจจะกำหนดไหมว่าต้องพามันไปเดินเล่นบ่อยแค่ไหนอย่างเงี้ย
เอ อเออ
เพราะ
คุณภาพชีวิตของสัตว์ไงเนี่ย
เออก็เหมือนกับ
แต่ว่าของประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่เขาคนเรายังกินไม่อิ่มเลยแล้วจะไปดูแลสัตว์อะไรดีขนาดนั้นมันก็เวอร์ไปหน่อย
อืม เลี้ยงหมาถ้าไม่ใส่ใจเนี่ยบางทีก็สะท้อนชีวิตคนได้นะ
เออใช่
เพราะว่าถ้าเรามาตั้งแต่ตอนยังเป็นลูกหมานะมันก็จะคึกคักวิ่งไปวิ่งมา
เออ
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราไม่ค่อยพามันไปเดินเล่นคือขังมันอยู่แต่ในห้องหรือในกรงปุ๊บเนี่ยพอมันแก่ตัวลงมันก็
หงอย
เออไอ้หงอยก็คือความรู้สึกแต่ว่าด้านร่างกายมันก็จะเหมือนคนที่ไม่ค่อยได้ไปไหนก็ไม่ค่อยขยับไงวันๆนอนอย่างเดียวไอ้ความคึกคักเหมือนตอนเด็กก็ไม่มีละ
เออ
เขาก็ไม่รู้นะถ้าไปเดินเล่นทุกวันแล้วแก่ตัวลงมันจะเป็นยังไงแต่เอาเชื่อว่าที่มันไม่ยอมขยับก็เพราะว่าไม่ค่อยมันพามันออกไปไหนแล้วนี่แหละ
อืมจี้สงสัยอีกอย่างหนึ่ง ถังขยะอะเขาจะชอบแบบว่าเปิดโล่งแบบเนี้ยแล้วทีนี้ถ้าเกิดฝนตกแล้วน้ำมันลงถ้าฝนตกปล่อยๆมันก็คงไม่เป็นไรใช่ปะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าฝนตกเยอะๆแล้วมันไม่ขังน้ำเหรอทำไมเขาถึงสร้างถังขยะที่มันเปิดโล่งแล้วถังขยะเขาก็เยอะหลายจุดด้วยนะ
อืม เพราะว่าเขาคง มัดปากถุงแล้วเขาก็ไม่ได้เอาไปเทแล้วเหมือนเขาเอาไปเผาเลยหรือเปล่า
อ๋อ
ก็มาถึงก็รวบรวบรวบไม่ได้สนใจว่าจะเปียกหรือจะแห้ง
เหรอ ถ้าเกิดว่าน้ำมันเยอะล่ะ
ก็แบกไปทั้งน้ำเยอะ
เป็นการหมักขยะไปด้วยอย่างนี้เหรอ เมื่อกี้มีเด็กตัวเล็กๆอ่ะประมาณสัก3 ขวบกำลังนั่งดูเป็ดอยู่ไงเราก็ถามว่า do you like it yes เฮ้ยเฮ้ยตัวเล็กๆอ่ะเขาตอบได้ด้วยอ่ะ
อืม เอาเห็นเขาเดินอยู่ไกลๆเอาก็เลยกวักมือเรียกเด็กนี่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 
อ๋อออฟเรียกมา
เออแล้วเขาก็เลยรีบวิ่งมาเลย
ไม่เขินนักท่องเที่ยวด้วยเนาะ
โอ้ เขาก็ม้วนอยู่นะแต่เขาก็ตอบไงที่จี้ถาม
เอาแต่ออฟเรียกเขาก็มาไงเออเขาเลี้ยงเด็กกันยังไงไม่รู้เนาะ ทีนี้เด็กอ่ะเขาก็เดินไปที่ไอ้ตรงเขาเรียกอะไรอ่ะคลองอันเนี้ยแล้วแบบใกล้น้ำมากเลย ที่ถามคำถามหนึ่งว่าถ้าเป็นเราอ่ะไม่ใช่เราดีกว่าเอาเป็นแบบว่าพ่อแม่ทั่วๆไปดีกว่าเขาจะมีปฏิกิริยากับเด็กหรือลูกตัวเองอ่ะไปที่ไอ้แม่น้ำเนี่ย
อย่าลูกอย่าซน เดี๋ยวพลัดตกไป
ไม่จีว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกแต่สมัยก่อนเดี๋ยวนี้คงดีขึ้นมากอยู่แล้วเพราะว่าพ่อแม่มีความรู้มากขึ้น
โอ้ใช่
แต่ว่าในภาพจำของเราอ่ะไม่อยากให้ลูกเราอ่ะไปตรงที่มันอันตรายอันตรายมากใช่ไหมจีนมองดูแล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแม่เขาจะว่าอะไรไหมดูสิเดี๋ยวรอดูปฏิกิริยาแม่เขาสิแม่เขาไม่ว่าอะไรเลยว่ะเขาก็เดินเฉยเฉยแล้วก็มีเด็กคนนึงนะเล่นเดินขึ้นไปบนเนินเนินพวกนี้แล้วก็โดดลงมาไอเราตกใจอุ้ยแล้วเขาก็ล้มด้วยไงล้มแล้วตูดก้นจ้ำเบ้าเลยไงแล้วแม่เขาเดินมาทางนี้ปุ๊บ
อืม อืม
เขาก็เดินเฉยแล้วก็เดินคุยกันกับเพื่อนตามปกติก็ไม่เห็น it's okay it's okay แค่นี้เสร็จปุ๊บแล้วเด็กก็ เดินกลับขึ้นไปไอ้ตรงเนินต่อแล้วก็กระโดดลงมาใหม่
เอาว่าทุกอย่างที่เราทำในสมัยลูกยังเด็กเนี่ยมันเป็นอะไรที่เขาจะฝังใจรวมทั้งเรื่องไม่ดีด้วยอย่างเช่นเราไปตวาดไป ว่าไปบอกว่าห้ามนู่นห้ามนั่นห้ามนี่มันฝังใจอย่างเช่นถ้าโดนว่าบ่อยๆใช่ไหมก็เดี๋ยวโตไปก็คือมันก็จะกลายเป็นคนที่กลัวไปหมดเลยมันคือมันมีผลกับเขาในอนาคตน่ะ พูดเรื่องเด็กอีกนิดนึงอ๊อฟรู้ว่าบางทีพ่อแม่รุ่นก่อนเนี่ยคือตวาดลูกหรือว่าห้ามนั่นห้ามนี้เพราะอะไรเพราะว่าไม่อยากรับมือกับอย่างบางทีลูกถ้ายังเล็กๆเนี่ยเขาจะชอบช่างถามใช่ไหมอ๊อฟจำได้อ๊อฟเคยได้ยินมีลูกถาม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 แม่ แม่บางคนก็เฉยๆไม่ตอบแม่บางคนก็ ไม่รู้ลูกคือเหมือนว่าเขาตอบไม่เป็นไงไม่รู้จะตอบยังไงใช่ไหมเขาก็บอกว่าเงียบลูกเงียบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกไงเราก็ไม่รู้นะมันต้องทำยังไงอ่ะ
หรือว่าถ้าเกิดทำอะไรที่มันผาดโผนหรือว่าอันตรายในสายตาเราแต่จริงๆมันไม่อันตรายหรอกถ้าอันตรายจริงๆมันก็ควรจะต้องห้ามนั่นแหละแต่ว่าบางทีเราชั่งน้ำหนักไม่ได้ไงว่าอันไหนคืออันตรายมากอันตรายน้อยคือเราก็ห้ามไปหมดเลยดีกว่ากันไว้ดีกว่าแก้
สมมุติว่าที่เราสงสัยว่าทำไมประเทศไทยนอกจากจังหวัดยอดฮิตแล้วไม่มีทางเดิน hiking ในป่าอย่างเงี้ย ประมวลผลนะถ้าป่านั้นมันไม่ได้มีอันตรายอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยคนเดินเข้าไปก็ไม่เห็นเป็นไรแต่ถ้าเกิดเขากลัวเขาป้องกันไว้ก่อนคือห้ามเลย ไม่ต้องเข้าไม่มีใครได้เข้าทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ง่ายเขาไงก็เหมือนพ่อแม่แบบห้ามลูกทุกอย่างเลยดีฉันก็ไม่ได้ต้องเจอปัญหาอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็เกิดผลเสียทีหลังไง คืออะไรที่ตอนเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหากับสภาพจิตใจของเรา มันอาจจะก็ได้นะไม่ได้โทษใครแต่ว่ามันอาจจะเป็นผลจากการฝังรากลึกในหัวสมองเราก็ได้ อย่างตอนนี้เราเป็นคนขี้กลัวมากเลย กลัวไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นผลจากการโดนว่าโดนห้ามสารพัดตอนเด็กก็เป็นไปได้
มาถึงแล้วสวนสาธารณะ สวนนี้เขาให้มาดูนกเหรอ สวนนี้นะมีทั้งนกทั้งเป็ดทั้งกระรอกอย่างกับสวนสัตว์เลย
อันนี้ธีมป่าของจริง
สวยนะมันไม่ได้เป็นความตกแต่งที่สวยนะแต่มันเป็นธีมเหมือนเราอยู่ในป่าแต่ว่าทางเดินอ่ะดีๆ
เหมือนมนุษย์กลมกลืนกับธรรมชาติ
แล้วตรงนี้ก็คือที่นั่งปิกนิกของเรา ซื้อมา2ชิ้นชิ้นละ5เล2ชิ้น10เล ตรงนี้เป็นสวนกุหลาบ กุหลาบเยอะมากเนอะวันนั้นที่เราไปไหนสักที่นึงอ่ะแล้วก็แบบตั้งใจจะไปดูสวนกุหลาบอ่ะ มีกุหลาบอยู่ไม่กี่ดอกเองอ่ะ <laughs> เสียค่าเข้าด้วย
โอ้ ไหนวะ
ตรงนี้ไม่ต้องเสียค่าเข้าเลยอ่ะ ได้เห็นกุหลาบหลายชนิดด้วย สวยมาก ถ้ามีแดดนะจะสวยกว่านี้อีก เป็นไงเขาเลือกอร่อยไหม
กลาง
ไหนกินของที่ออฟเลือกดิ ของออฟเชอรี่ วิซีนอะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ๆรู้สึกแน่
วิซีเน่เชอรี่ อร่อยไหม อันไหนอร่อยกว่ากัน
เดี๋ยวรีเลย
เชื่อไหมต่อให้เป็นประเทศเดียวกันอะแต่ว่าแต่ละเมืองอะวัฒนธรรมหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างมันก็ไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะ อย่างเช่นว่าสนามเด็กเล่นเนี้ยที่บูคาเรสต์นะโอ้โห อลังการ เยอะสวนเยอะเต็มไปหมดเลย แล้วก็พอมาที่บราชอฟก็เป็นสนามเด็กเล่นอีกแบบนึง ส่วนที่ซีบิวซึ่งมันอยู่ใกล้กับบราชอฟมากเลย ก็สนามเด็กเล่นก็จะ drop ลงมานิดนึง <laughs> ขนมปังเนี่ยที่เราซื้อที่บราชอฟน่ะเขาจะให้ถุงมาอันเล็กนึงมันไม่ใช่ถุงอ่ะเหมือนเป็นกระดาษให้จับกินเฉยๆแต่อันนี้ที่นี่ก็คือให้เป็นถุงเลย
โอ้
สามารถที่จะปิดได้อย่างเงี้ย แต่ไม่ให้กระดาษ แต่ที่บราชอฟให้กระดาษ ก็มันเป็นสิ่งที่มันอยู่ประเทศเดียวกันแต่คนละเมือง
คือสมมุติเราซื้อพิซซ่าซีกหนึ่งมาเขาให้เขาห่อกระดาษนี้มาแค่จิ๊ดหนึ่งพอให้จับเฉยๆแล้วก็ให้ทิชชู่มาแต่ว่าถ้าเป็นห่อใหญ่อย่างนี้ก็จะได้กินได้แบบไม่หกไง
ให้จับ ถือกลับบ้านได้ด้วย
ส่วนทิชชู่เขาอาจจะเอามาอยู่แล้วหรือยังไงแต่ให้ทิชชู่เพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งก็ไม่ได้น่าจะเปลืองอะไรมากใช่ไหม
มันแปลกตรงที่ว่าต่อให้เป็นประเทศเดียวกัน แต่ก็วัฒนธรรมไม่เหมือนกัน
โอ้
สวนกุหลาบตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ
อืม
เข้าฟรีด้วยนะ แล้วดอกไม้มันเยอะมากอ่ะ กุหลาบแต่ละสีกลิ่นไม่เหมือนกันด้วยนะ สีชมพูหอมสุด เนี่ย เฮ้ยกลิ่นเหมือนสบู่ ดอกมันดกมากเลยอ่ะ ที่เข้าใจว่าเขาไปเอาไอ้ที่มันมีดอกอยู่แล้วแล้วเขาเอามาปักอ่ะ มันไม่ได้แบบว่าเลี้ยงตั้งแต่ไม่มีดอกแล้วมันก็ขึ้นเองเงี้ย อยากเด็ดมากเลยอ่ะ แล้วคำถามถัดมาของจี้ก็คือ เขาไม่กลัวคนเด็ดหรอ กลางคืนหรืออะไรเงี้ย เด็ดไปเป็นของตัวเอง หรือเขาเชื่อใจมาก
อืม
มันน่าเด็ดมากเลยนะ
จำได้ว่าตอนนั้นที่เราไปญี่ปุ่นครั้งหลังสุดน่ะตรงนิโก้หรือตรงไหนที่มันเป็นทุ่ง ดอกไม้แต่เขาก็คือดึงคนมาใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็มีร้านขายของ
อันนี้ไม่มีร้านขายของ อ๋อมีร้านไอติมอยู่ร้านหนึ่ง
คือเราจะเห็นอะไรในญี่ปุ่นเขาพร้อมกับร้านขายของแต่อันนี้คือเห็นก็คือเห็นเลยไม่ได้มีอะไรเลย
คือของเราอ่ะ ทางเอเชีย คือเขาทำทุกอย่างเพื่อดึงดูดให้คนเข้ามาเพื่อที่จะขายของ คือคิดจะขายไง แต่ของทางยุโรปน่ะ คือเขาเหมือนกับเป็นหน้าที่ของทางรัฐบาลอยู่แล้วเป็นงบของเขา
อืม
เขาไม่ได้ดึงมาเพื่อการค้า แต่ไอ้ร้านขายของไอ้ตรงไอติมอะไรพวกเนี้ย คือเขามีเอาไว้เหมือนมีไว้อย่างนั้นเองแหละ ขายได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ทำตกแต่งพวกนี้มาเพื่อที่จะขายของ แต่มันเป็นของพื้นฐานที่ประชาชนที่เสียภาษีจะต้องมี
แล้วก็เฉพาะแถบยุโรปตะวันออกนี้ด้วยนะ ที่อาจจะมีร้านขายไอติมหรือขาย snack อะไรแซมอยู่ในสวนนะ แต่ว่ายุโรปตะวันตกอ่ะเราแทบจะไม่เคยเห็นร้านอะไรอยู่ในสวนเลย สวนก็คือสวนอย่างเดียว
อันนี้จีไม่ได้เด็ดนะ มันร่วงอยู่ตรงนี้จีก็เลยเก็บมา อาจจะมีคนเด็ดแล้วแหละ แล้วก็ทิ้งเอาไว้แถวๆนี้ เพราะว่าดอกไม้มันอยู่ตรงนู้น แล้วมันมาโผล่ตรงนี้ได้ยังไง แสดงว่ามันต้องมีคนเด็ดบ้างแหละ ที่จีบอกว่า เอ้ยเขาไม่กลัวคนเด็ดหรอ
ชัดหู
แล้วดูสวนสาธารณะเขาดิ เขามีทางเดินป่าให้ด้วยอ่ะ กระรอกตัวนี้สมาธิสูงมาก เราต้องเดินเบาๆ อุ้ย กระรอกตัวนี้เขาไม่กลัวคนอุ้ยได้ยินมันได้ยินแล้ว
โอ้โห
อุ๊ยมันมาใกล้มากอ่ะ มาแล้วมาแล้ว มาใกล้
เฮ้ย
เฮ้ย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 
อย่างนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยว คือมันไม่กลัวคนถึงขั้นจะวิ่งมาหาเราเลยเหรอ เอ๊ะกระรอกที่นี่เขาสู้คนว่ะ เขาเห็นคนแล้วเขาวิ่งมาหาว่ะเฮ้ย อ๊อฟอย่าเดินมาดิมันกลัวเลยเห็นไหมมัน กระรอกมันน่ารักเนาะ มันหาอะไรอ่ะ มีคนให้อาหารกระรอกเสร็จปุ๊บแล้วกระรอกมันไปเอาเสร็จปุ๊บแล้วมันก็มาเก็บในรูเนี้ย ฉันรู้ที่ซ่อนอาหารของเธอแล้วเดี๋ยวฉันจะไปทลายรังอาหารของเธอนี่ไงนี่ไงเขาไปเอาอาหารจากคนใช่ปะ ดูเป็ดเดว่ายทวนน้ำอ่ะ ตรงนี้เป็นดงเป็ดเลยอ่ะ มันอาจจะเป็น wild bird หรือเปล่าไม่ใช่เป็ดจีก็ไม่รู้นะ เอาทะเลาะกันแล้วอ่ะ มันกำลังทำความสะอาดปีกมัน โอ้ยสวยจังเลย เนี่ยมีตัวหนึ่งกระพือปีกแล้วตัวอื่นๆมันก็จะกระพือตาม ว้าว กระพือตัวหนึ่งมันจะกระพือตามหมดเลยนะ